สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในชื่อคลิปว่า how to ทิ้ง ทิ้งอย่างไรให้ถูกถังนะคะ เราจะมาดูกันว่าขยะแต่ละชิ้น จะต้องทิ้งในขยะในถังขยะสีอะไรนะคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ อ่า การทิ้งขยะของเรานะคะ จะเน้นที่บริเวณโรงเรียนนะคะ โรงเรียนของเรามีขยะแบบไหนบ้างและทิ้งยังไงบ้างนะคะ อ่ะ เรามาทราบกันก่อนเลยว่าถังขยะของเราอ่ะ ทั่วไปจะมีทั้งหมดกี่สี อ่ะ ติ๊กตอก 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 ให้ทายนะคะ อ่ะ ใครตอบได้แล้วยกมือขึ้น อ่ะ ไปต่อเลยนะคะ อ่ะ ถังขยะมีทั้งหมดสี่สีนะคะ ประกอบไปด้วยสีอะไรคะ สีแรก สีเขียวนะคะ ต่อไปสีเหลือง อ่ะ ต่อไปสีแดงและสีน้ำเงินนะคะ สี่สีเนาะ อ่ะ แล้ว ถังขยะแต่ละสีมีความหมายว่าอย่างไรนะคะ อ่า สีแดงความหมายว่ายังไง สีเขียวว่ายังไงนะคะ เราจะมาทราบกันนะคะ อ่า สีแรกสีเขียวนะคะ สีเขียวเขาเรียกว่าถังขยะเปียกนะคะ ขยะเปียก ขยะเปียกก็คือขยะที่สามารถย่อยสลายได้นั่นเองนะคะ อ่ะ แล้วขยะเปียกมีอะไรบ้างนะ ขยะเปียกเนี่ย อะไรที่เรียกว่าขยะเปียกเราไปดูกันเลยนะคะ อ่า ขยะเปียก ก็คือพวกเศษอาหาร เศษไม้ เศษพืช เศษหญ้า เศษดิน ที่สามารถย่อยสลายได้นั่นเองนะคะ อ่า ดูตามรูปเลยนะคะ นี่เป็นเศษอาหารเนาะ เศษใบไม้ เศษกิ่งไม้ เศษหญ้า หรือแม้แต่พืชผักที่เรา เห็นตามตลาดนะคะ นี่คือขยะเปียกนะคะ ต่อไปนะคะ ถังขยะสีอะไรคะ อ่า ดู ดูถังขยะนะคะ สีอะไร อ่า สีเหลืองเนาะ สีเหลือง สัญลักษณ์ของขยะนี้จะเป็นลูกศร ชี้เข้าหากันเป็นสามเหลี่ยมนะคะ หรือที่เราเข้าใจก็คือขยะรีไซเคิลนะคะ รีไซเคิล อ่า ขยะรีไซเคิลคืออะไร ก็คือขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ อ่า ทำยังไงอ่ะ ใช้ใหม่ยังไงเราไปดูกันเลยนะคะ ขยะรีไซเคิลมีขยะอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ อ่ะ อย่างแรกนะคะ ก็คือพวกกระดาษที่เราใช้แล้ว กระป๋องเหล็ก พวกเศษพลาสติกนะคะ อย่างที่เราเห็นในรูปเลยนะคะ ก็จะมีเศษกระดาษ เศษพลาสติกนะคะ ขวดน้ำ และกระป๋องต่างๆนะคะ ต่อไปถังขยะสีอะไรคะ สีอะไร สีแดงนะคะ สีแดง สีแดงก็คือ ขยะอันตรายนะคะ ดูสัญลักษณ์จะเป็นรูปหัวกะโหลกนะคะ หัวกะโหลกสีแดง จะเป็นสารอันตราย ขยะอันตราย ก็คือขยะที่มีสารอันตรายปนเปื้อนมานะคะ ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างอ่ะ ดูซิ ดูซิ อ่า ขยะสีแดง ถังขยะสีแดง ก็คือ ทิ้งอะไรบ้างนะคะ ทิ้งกระป๋อง ทิ้งขวดสเปรย์ ยาฆ่าแมลง และ ขยะที่มีสารปนเปื้อนของสารเคมีนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ขวดสเปรย์สีต่างๆนะคะ สเปรย์ฆ่าแมลง หลอดไฟหรือแม้กระทั่งถ่านไฟฉายนะคะ พวกนี้ก็คือมีส่วนผสมของสารเคมี ฉะนั้นถ้าเราพบเจอขยะพวกนี้เราต้องมาทิ้งในขยะสีอะไรคะ อ่า สีแดงนั่นเองนะคะ อ่า ไปต่อนะคะ ต่อไปเป็นขยะสีอะไรคะ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินคือขยะอะไร อ่า สีน้ำเงินก็คือขยะทั่วไปนั่นเองนะคะ ขยะทั่วไป ก็คือขยะที่ไม่ได้อยู่ในสามหมวดที่ว่ามาตั้งแต่แรกนะคะ ก็คือไม่ได้อยู่ในสีเขียว ไม่ได้อยู่ในสีเหลือง และไม่ได้อยู่ในสีแดงนะคะ ไม่ได้อยู่ในขยะเปียกรีไซเคิลหรือว่าขยะอันตรายนะคะ แต่ อ่า แล้วอะไรอ่ะ คือขยะทั่วไปนะคะ ขยะทั่วไปมีอะไรบ้าง อ่า เรามาดูกันเลยนะคะ ขยะทั่วไปก็คือ ขยะที่ไม่ได้อยู่ในสามหมวดที่ว่ามา แต่ว่า ไม่ อะไรอ่ะ เอาไหม เอาไหม ขยะทั่วไปก็คือขยะที่ไม่ได้อยู่ในสามหมวดข้างบนนะคะ และไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ หรือว่าถ้านำนำกลับมาผลิตมันก็จะไม่ไม่คุ้มนะคะ ไม่เหมือนพวกเศษพลาสติกหรือว่า กระดาษอะไรพวกนี้นะคะ ถ้าเอามารีไซเคิลก็ไม่คุ้ม ฉะนั้น ก็จะอยู่ในหมวดของขยะทั่วไป ยกตัวอย่างเช่น ห่อพลาสติกใส่ขนม ใส่ขนมลูกอมอะไรต่างๆ เศษพลาสติกบรรจุห่อถุงหิ้ว ถุงพลาสติกที่เรา ได้จากตลาดหรือว่า ซองผงซักฟอกหรืออะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็โฟม โฟมใส่อาหาร ฟอยล์ พวกฟอยล์ ก็เป็นขยะทั่วไปนะคะ อ่า ทราบกันหรือยังคะว่า ขยะแต่ละสีมีความหมายว่ายังไงบ้างนะคะ อ่ะ สรุปเลยนะคะ ถังขยะสีเขียวใส่อะไรคะ ใส่ เศษอาหารนะคะ ส่วนขยะสีแดงใส่วัตถุอันตรายนะคะ พวกสเปรย์แล้วก็ ยาฆ่าแมลงนะคะ ขยะรีไซเคิลก็อย่างเช่นพวก ขวดน้ำพลาสติกนะคะ แล้วก็ขยะทั่วไปอย่างเช่นซองขนมนะคะ คือบริเวณโรงเรียนเรา ใช้ขยะสะเอาใหม่ บริเวณโรงเรียนเรานะคะ พบเจอขยะอะไรมากที่สุดนะคะ ถ้าใครทราบแล้วให้มาตอบคุณครูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย